สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องรีวิวสินค้าของเรา
Banana Mint Shop.
ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวหม้อต้มกาแฟตุรกีนะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะ คือ หม้อต้มตัวนี้นะคะ ทางร้านเนี่ยเขาดีไซน์เองออกแบบเองแล้วก็ผลิตเองนะคะด้วยช่างของเขาเองนะคะลูกค้าขามีแค่ร้านเดียวนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะดีไซน์สวยงามมากๆจะไม่ค่อยมีใครขายแบบสไตล์นี้นะคะ ซึ่งมันสวยมากเลยกล้วยก็เลยเอามาขายนะคะเอามาเอามาโพสต์แล้วทีนี้มีลูกค้าสนใจนะสั่งซื้อนะคะกล้วยก็เลยเอามาทำเป็นรีวิวนะคะลูกค้าขาคือตัววัสดุเนี่ยนะคะจะเป็นวัสดุหล่อนะคะ ตัวตัวหม้อนะคะจะเป็นวัสดุทองเหลืองนำมาหล่อนะคะแล้วก็นำมาแกะสลักนะคะด้วยช่างนะคะช่างเขาก็จะมาแกะสลักเป็นลวดลายนะคะตามที่เขาดีไซน์เอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะคือหม้อต้มตัวนี้นะคะสามารถที่จะถอด ถอดมือจับได้นะคะเนี่ยค่ะ คือวัสดุที่เขาหล่อมาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเกลียวนะคะ มีช่องนะคะแล้วก็นี่คือมือจับของเขานะคะมือจับก็เป็นมือจับไม้นะคะดีไซน์สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะพอเราจะใส่ เราจะทำใช่ไหมแล้วก็ออกมาหมุนหมุนใส่เหมือนน็อตนะคะลูกค้า ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็ เนี่ยค่ะ ด้านในกุ้ยไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเคลือบดีบุกด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็น ทองเหลือง หล่อเลยแต่ว่า กล้วยดูแล้วเนี่ยมันเป็น วัสดุเดียวกันหมดเลยนะคะวัสดุเนี่ย ตัวหม้อเนี่ยมันเป็นวัสดุหล่อ ตัวเดียวกันไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสองชั้นนะคะเป็นวัสดุหล่อเลยนะคะตัวเดียวเลยนะคะซึ่งแบบ ของจริงเนี่ยที่กล้วยเนี่ยของจริงเนี่ยสวยมากเลยค่ะลูกค้าสวยมากเลยค่ะควรค่าแก่การซื้อไปเก็บไปสะสมนะคะลูกค้า ก็หม้อต้มตัวนี้นะคะก็ จุน้ำได้ที่สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ ตัว ตัวนี้นะคะ ความความความสูงของตัวหม้อนะคะ ความสูงของตัวหม้อนะคะจะอยู่ที่สิบเซนนะคะสิบเซนนะคะแล้วก็ความยาวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้ากรัมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรีวิวหม้อต้มกาแฟของตุรกีรุ่นพิเศษก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Banana Mint Shop Shopee Lazada หรือสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Instagram Banana Mint Shop นะคะลูกค้าค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าคลิปวิดีโอหน้าก็จะมารีวิวสินค้าอะไรของตุรกีอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
Wow.